สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เป็นยังไงบ้างคะเพิ่งลงจากเวทีสดๆร้อนๆเลย
ครับผมก็ ดีใจครับ ดีใจที่ <coughs> หลายๆคนมาให้กำลังใจครับแล้วก็ เมื่อกี้ผมไม่ลืมเนื้อครับน่าดีใจ
แต่ขึ้นผิดท่อน
พี่ท่านขอโทษครับ
นิดหน่อย
ครับผม
ไม่ได้เล่นนานหลายเดือน
เออ
ใช่ครับก็7 เดือนครับ7 เดือนเต็มที่แบบว่านอนอยู่บ้านนะครับหมอนแตกไปหลายใบนะครับก็ขอบคุณมากๆที่มาให้กำลังใจเนาะครับผม
จริงๆถือว่าเป็นคอนเสิร์ตแรกหลังจากที่ช่วงโควิดที่ผ่านมาเลยไหมคะ
จริงๆเป็นคอนเสิร์ตแรก
ที่เจอคนนะ
ที่เจอผู้คนแล้วก็คุณกันไปตีกลอง
ใช่
ใช่ครับเป็น
ใช่ครับ
ตกใจไหมคะเจอแฟนๆหลังจากที่ไม่เจอกันนานเลย
คอนเสิร์ต ดีใจครับตอนแรกนึกว่าจะลืมกันแล้วอะไรเงี้ยครับแต่ก็ขอบคุณมากที่ยังแบบไม่ลืมกันอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
เห็นว่ามี
เหมือน energy แฟนๆมาเต็มมาก
โอ้ยดีใจมากครับแบบว่า ยังร้องช่วยยังช่วยผมร้องได้แบบว่าทุกเพลงก็โอเคมากครับผม
รู้สึกเสียดายไหมคะด้วยแฟนๆมาได้ตามเขาเรียกนะจำกัดจำนวน
จำกัด
อ๋อก็เสียตอนแรกก็ คิดว่า ตอนแรกว่าคิดว่าจะไม่มีใครมาดูแล้วครับแต่มาขนาดนี้ก็ ดีใจครับขอบคุณครับ
แต่เมื่อกี้เราจัดเพลงเต็มหลายๆเพลงเลยเนาะแต่ละคนก็ร่วมสนุกไปด้วย
ใช่ใช่ครับก็พยายามทำโชว์ใหม่มีการเรียบเรียงเพลงใหม่ด้วยแล้วก็มีซิงเกิลที่ยังไม่ได้ปล่อยด้วยเล่นให้ทุกคนแบบว่าได้เตรียมตัวกันใช่ครับ
แต่ละคน
จะได้ฟังกันเมื่อไหร่คะซิงเกิล
ซิงเกิลที่เล่นเมื่อกี้ก็จริงๆน่าจะได้ฟังปีหน้าครับใช่เป็นอัลบั้มเต็มเลย10 เพลงนะครับ ครับฝากพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับ
ช่วงโควิดที่ผ่านมาแต่ละคนทำอะไรกันบ้างเอ่ย
ครับผม ผม เริ่มจากไหนดี
ได้หมดเลย
เรียงซ้ายมา
อ่ะ
อ่า ก็ผมเองเนี่ยก็เข้าไปทำงานพวก produce ให้กับพี่ๆน้องๆในค่ายด้วยครับก็จะมีแบบของพี่กันนภัทรอะไรเงี้ยหรือของนนท์ที่กำลังทำหลายๆเพลงก็มีผมเข้าไปช่วยทำอะไรเงี้ยครับ ก็จะช่วยดูตรงนั้นในค่าย
เห็นมีตีกลองด้วยเห็นที่บอกใช่ไหมคะ
ครับย้ายตำแหน่งครับ
ใช่ครับ
ครับ
งานนี้เป็นครั้งแรกเลยครับที่ไปตีกลองแล้วเจอคนขึ้นไปเพลงแรกนี่มือสั่นเลยครับ
ครับผม ครับเพราะว่า
หนาว
อ๋อโอเคขอบคุณครับ
อ่า
รีบรีบมาก
ยังไม่ชงเลยยังไม่ทันชงเลย
ก็เดี๋ยวไม่มีคนเล่น
อ๋อโอเคโอเค
กำลังจะชงให้เลย
ได้ครับ
อืม
ครับผม
แปลว่าในคอนเสิร์ตต่อๆไปก็อาจจะเห็นเราเล่นกลองด้วยไหมคะ
เล่นตลอดไปครับใช่ครับขายเบสทิ้งไปแล้วครับ
ตลอดไปครับ ใช่
ใช่
ใช่เปลี่ยนโครงการเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นข้าว
ขายเบสทิ้ง
เออ
<laughs> เปลี่ยนเบสเป็นข้าวครับผม
แล้วก็มีแบบเหมือนมีสองสมาชิกที่มาโชว์เพิ่มอีกด้วย
ช่วงนี้
ใช่ครับเป็นก็มาเติมเต็มในเสียงที่เสียงแซกโซโฟนกับเสียงเบสนะครับผมใช่ก็เป็นพี่ขุนเบสกับอาจารย์อาร์สมนคเนศครับ
อันนี้คือเป็นถาวรเลยหรือเปล่า
ก็เป็นเรียกว่านักดนตรี backup นะครับมาทัวร์กับพวกเราครับผม
แล้วพี่ๆที่เหลือทำอะไร
ท่านอื่นๆทำอะไรกันบ้างเอ่ย
ครับ
อ่ะ
เออ
พี่เต้ก่อนพี่เต้ก่อน
ผ่านมาผ่านซ้ายมาก่อน
ผม ผม อยู่บ้านครับเลี้ยงหมาครับครับผมได้ครับ
อ๋อ
ก็คือใช้ช่วงเวลาพักผ่อนเนาะ
ใช่ครับใช่ครับก็ไปรับน้องหมามาเลี้ยงครับ
โอเคค่ะ
นะครับ
ครับ ก็ มีน้องๆศิลปินที่รับผิดชอบอยู่กับของค่ายมา ก็มีพวกน้องเฟิร์สอนุวัฒน์น้องนินิวแล้วก็มีศิลปินใหม่ เต็มไปหมดเลยครับ
ใครบ้างครับ
มีน้องซาร่านะครับเพิ่งปล่อยเพลงไป แล้วก็มีน้องคินนะครับคินคาวอนเพิ่งปล่อยไปเหมือนกัน ก็เดี๋ยวกำลังจะมีน้องดับเบิลแบมอีก
พลูโต
แล้วก็มีพูโตด้วย ใช่ <coughs> ครับผม
ดูหลายคนเลย
ใช่ครับ
อ่ะ ไปค่ะ
ผมว่าช้อปปิ้งออนไลน์ครับ
<laughs>
ผมเพิ่งเข้ากรุ๊ปแบบแม่บ้านซื้อของอะไรเงี้ยไปแล้วผมสนุกมากกับการ
อ๋อเขาจะแนะนำ
ใช่
gadget ใหม่ๆเรื่อยๆ
ใช่ครับ
ใช่มันจะมีเหมือนแบบเครื่องที่ทำให้ไม่มีกลิ่นในตู้เย็นอะไรเงี้ยก็แบบไปซื้ออะไรเงี้ยดีมากแบบ
อ๋อ ใช่
เรื่องดีเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่เฮ้ยดีจริงๆครับก็
<laughs>
เหมือนเริ่มเข้าสู่การเป็นพ่อบ้านเนาะ
อ่า
ใช่ครับเริ่ม <laughs> ใช่ครับ
โอเคทีนี้แฟนๆค่ะก็ถามกันมาเยอะว่าจะมี fan meet ไหมหลังจากนี้สถานการณ์ดีขึ้นละปีหน้าจะมี
อืม
plan ไหมคะ
ครับก็ตอนนี้ขอเก็บตังค์ก่อนครับครับผมขออาจจะมีแบบว่ามีไปโชว์แหละมีแบบไปทัวร์เล่นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยครับก็ฝากติดตามครับไปเจอกันได้ครับเพราะว่าหลายๆคนก็น่าจะแบบว่าคิดถึงบรรยากาศคอนเสิร์ตเนาะใช่วง
อ่า
MEAN ก็คิดถึงการเล่นดนตรีนะครับก็จะได้เจอกันเดือนหน้าเนี่ยก็น่าจะเริ่มกลับมาปกติแล้ว มีได้ไป มีเร็วๆนี้จะมีพัทยา Music Festival นะก็ไปเจอกันได้ครับ
อ่ะก่อนจะทิ้งท้ายค่ะฝากผลงานซิงเกิลล่าสุดนิดนึงค่ะ
ครับ อ๋อโอเคครับซิงเกิลล่าสุดครับเพิ่งปล่อยไปประมาณยังไม่ถึงเดือนนะครับเพลงชื่อว่า <coughs> วันนั้นฝนก็ตกแบบนี้แหละนะครับผมก็เป็นเพลงจากอัลบั้มเต็มของพวกเรานะครับซึ่งอัลบั้มเต็มเนี่ยเสร็จแล้ว10เพลงเดี๋ยวจะทยอยปล่อยให้ฟังใน ช่วงต้นปีหน้าครับใช่ก็ฝากติดตามทุกๆเพลงในอัลบั้มเลยก็จะเป็นเพลง แนว ให้กำลังใจใครที่ติดตามรอติดตามเพลงแนว รักสมหวังเนี่ยก็จะได้ฟังกันแล้วเพราะว่าวง MEAN ยังไม่เคยมีเพลงรักสมหวังนะครับก็จะมี ในอัลบั้มนี้แหละรอฟังกันนะครับอัลบั้ม Power Bank นะครับ
เพราะว่ามีคนในวงแบบมีความรักใช่ไหมคะเราก็เลยปล่อยแนวเพลง
ครับผม ใช่ครับมีคนเตรียมตัวกำลังจะเป็นเจ้าบ่าวด้วยนะครับผม
อ่าโอเคค่ะ
ครับ
อินเสิร์ต